สวัสดี <coughs> เสียงแหบสักหน่อยนะครับ ท่านที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ วันนี้พาเยี่ยมชมสวนปาล์ม ของคุณก้องนะครับ อ่าวันนี้พาเยี่ยมชมเป็นพันธุ์โกลเด้นเทเรน่า เค บี นะครับ อายุสามปีนะครับ กำลังออก สวยนะครับอ่ะ นี่ดูทางใบปาล์มมันเนี่ย ร้อนช่วงนี้แดดร้อนนะครับช่วงเดือน อาจจะมีหญ้าคลุมสวนอยู่ กำลังออกดีนะครับช่วงนี้ ก็สำหรับปุ๋ยที่ใช้ก็ เป็นสูตร สิบสอง หก ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งผม สั่งผสมเองกับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนท่าช้างนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ที่ใช้ก็จะมี ในส่วนของ แมกนีเซียมผสมมาเรียบร้อยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีกำมะถันมาพร้อมติดมากับแมกนีเซียมแล้วก็ มีโบรอนนะครับ ศูนย์จุดสาม เปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ก็ จากประสบการณ์ที่ใช้มาก็ ไม่มีปัญหานะครับปาล์มก็สมบูรณ์ดี โดยที่ผมไม่ต้องไปเพิ่มเติม อะไรมากนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงดินนิดหน่อยถ้าดินเป็นกรด พี เอช ถ้าดินเป็นกรดก็ใช้โดโลไมต์นะครับ แล้วก็สักสองปีก็อาจจะใช้ศูนย์สามศูนย์บ้างครับนะ สักสองกิโลแล้วก็เว้นระยะอีกสักสองปีก็ใส่อีกก็ได้ครับ อ่า สำหรับสูตรนี้ที่ใช้อยู่ก็ หลักๆแม่ปุ๋ยก็จะใช้ยูเรีย แล้วก็ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ แล้วก็แดบ นะครับสิบแปดสี่หกศูนย์ แล้วก็ตัวม็อบก็ ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับเป็นตัว เอ็น พี เค หลัก อย่างอื่นก็เสริมให้ครบ ดูกันเวลาใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับใช้ได้เลยผสมมาเสร็จเราก็นำไปใช้นะครับนะ นำไปใช้ได้เลยไปนะครับนะ สมบูรณ์ดีนะครับ ใช้ได้เลย ฮะ วิธีใช้ของผมก็ ต้นละ สองจุดห้า ถึง สาม กิโลแล้วแต่อายุปาล์มเนาะ ถ้าอายุ ยัง อย่างสามปีผมก็ใส่ครั้งละสองกิโลถึง สองจุดห้า นะครับ แบ่งใส่สามครั้งนะครับ ครั้งละ สองจุดห้า กิโล สองจุดห้า กิโล สองจุดห้า กิโล ถ้าปาล์มใหญ่เป็น สี่ห้าปีหกปีก็ เพิ่มเป็นสามกิโลต่อครั้ง ก็แบ่งใส่สามครั้ง ครั้งละสามกิโล สามกิโล ครับ รวมประมาณปีนึงก็เก้ากิโล ถ้าดูตามสูตรก็ แมกนีเซียม ปีปีหนึ่งที่เขาใส่มาให้นะครับ ก็จะได้ครบหนึ่งกิโลพอดีนะรวมกับเหมือนที่เขาคำตามคำแนะนำถ้าเราแยกใส่นะครับ ถ้าเราใส่อย่างนี้ได้อยู่ประมาณหนึ่งกิโลถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ โบลอนก็ได้สองร้อยกรัม นะครับโบลอนก็ได้สองร้อยกรัม ก็ ก็เป็น สูตรที่ ได้ตามคำแนะนำที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำอยู่นะฮะ ซึ่งซึ่งเป็นสูตรปกติเรโชปุ๋ยก็ โอเคก็เป็นมาตรฐาน สอง หนึ่ง สี่นะครับ สี่จุดห้า ประมาณนั้นนะครับ ปาล์มเขาก็ใช้อยู่เรโชปุ๋ยประมาณนี้นะครับ ก็คือ สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ ถึง สี่จุดห้า อยู่ประมาณนี้ ครับอ่า อันนี้ก็ นำมาชมสวนของตัวเองเนาะ ก็วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมก็ใช้มาหลายปีแล้ว ซึ่งจะมีอีกสวนหนึ่งที่มันไปห้าหกปีแล้ว ซึ่งยังไม่ดี แล้วก็ของสมาชิกอีกหลายท่านนะที่ใช้อยู่ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะ นำชมของสมาชิกบ้างนะครับ จุดสังเกตก็คือที่ผมสังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลอยู่ตลอดช่วงนี้คือ เรื่องของฟอสฟอรัสนะครับ ซึ่งผมพยายามดูเก็บข้อมูลต้นที่อายุมากๆและใส่หลายหลายปี ใส่มาสองสามปีดูว่าต้นเรียวเล็กลงหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่ายังโอเคนะครับ ต้นก็ยังเสมอดี เสมอดีนะครับ ก็แสดงว่ามีเพียงพอสำหรับดินของผม ตรงบริเวณนี้นะครับ มีการตรวจวิเคราะห์ดินแล้วนะครับ ตรวจวิเคราะห์ดิน ตรวจวิเคราะห์ดินโดย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนท่าช้างเราซึ่งจะมีชุดตรวจวิเคราะห์ดิน เป็นชุด test kit นะครับ สามสิบนาทีรู้ผลเลยนะครับ ตรวจออกมาค่า เอ็น พี เค ก็จะต่ำ ทุกตัวนะครับ ต่ำทุกตัว ก็ลองนำสูตรนี้มาใช้ดูก็ยังโอเคยังใช้ได้ ก็แสดงว่า เหมาะสม แล้วนะฮะ ไม่ ไม่มีการแสดงอาการขาด ธาตุนิดหน่อยถ้า ปกติปาล์มมันก็จะมีบางพื้นที่บางจุดที่มัน อ่าลืมบอก พี เอช ที่นี่ก็ ห้าถึงห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ก็ถือว่า พี เอช ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ห้าจุดห้า ก็ ปุ๋ยก็สามารถปลดปล่อยได้ง่ายนะครับแต่ถ้า พี เอช ต่ำท่านก็ต้องปรับ พี เอช ขึ้นนะครับนะ ให้มันเหมาะสมในการที่จะให้ปุ๋ยละลายได้แล้วก็พืชสามารถดูดนำไปใช้ได้ ถ้า พี เอช ไม่เหมาะสมท่านใส่ปุ๋ยไปก็ไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์อะไร นะครับเพราะว่ามันจะโดนตรึงไว้นะครับกับธาตุบางธาตุซึ่งพืชจะนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็ต้องปรับปรุงดินนิดนึง นะครับโดยการใช้วัสดุปูน หรือว่าพวกปุ๋ยอินทรีย์บ้าง สำหรับสวนของผมก็ ใช้นะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ เราจะใช้เป็นมูลไก่แกลบ มูลไก่แกลบก็ต้องดูหน่อยนะครับบางที่มีโซดาไฟก็อันตรายก็ระวังนะ การใช้นะครับ ผมก็ใส่ปีละครั้งนะครับปีละครั้ง เพื่อปรับปรุง นะครับนะ มูลไก่แกลบเนี่ยก็ถือว่ามี ฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างสูงอยู่แหละ ช่วยเสริมนะครับ อ่ะวันนี้เยี่ยมชมกัน เพียงเท่านี้ก่อน สั้นๆนะครับ สวัสดีครับผม